สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่แปลงมะละกอจังหวัดชุมพรเดี๋ยวผมจะพามาพูดคุยทำความรู้จักกับเกษตรกรผู้ใช้บาสต้าเอ็กซ์ตัวจริงในการกำจัดวัชพืชในแปลงมะละกอเดี๋ยวตอนนี้คุณพ่อรอพวกเราอยู่ข้างในแล้วตามผมมาเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณพ่อกันดีกว่านะครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้พ่อปลูกมะละกออยู่ทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
แปลงนี้เฉพาะแปลงนี้ประมาณ400ต้นครับ
โอ้400 ต้นโหเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับผม
ในการปลูกมะละกอเนี่ยวัชพืชที่ขึ้นมาในสวนเราเนี่ยมันเป็นปัญหามากไหมครับพ่อ
เป็นดิเพราะว่าหญ้านี่แหละจะเป็นตัวแย่งปุ๋ยเราต้องตัดถ้าเราตัดไม่ทัน ต้องใช้ฉีดเอา ฉีดยาฉีดนี่ก็จะมีอยู่2ประเภท จะใช้แบบเผาไหม้หรือจะใช้ดูดซึมแต่ถ้าเราใช้เผาไหม้หรือดูดซึมเนี่ยมันใช้ในส่วนผลไม้ไม่ได้ จำเป็นต้องมาใช้กลูโฟซิเนตเพราะว่ามันจะปลอดภัยกับพืชที่ เหมือนเป็นมะละกอเป็นพวกผลไม้หรือพวกนี้ ถ้าเราใช้ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ มันจะไม่ส่งผลกระทบ
ไม่ใช่ว่ายาฆ่าหญ้าทุกตัวจะใช้ในสวนมะละกอได้ต้องเป็นกลูโฟซิเนต
ครับเพราะกลูโฟซิเนตตัวที่พ่อเคยใช้เนี่ย
ครับ
ฉีดครั้งแรกเนี่ยตายจริงแต่มันตายแต่ท่อนบน ต้องฉีดเที่ยวสองหมายถึงว่าฉีดซ้ำ ผิดกับบาสต้าเอ็กที่เอามาใช้บาสต้าเอ็กที่เอามาใช้เนี่ยฉีดหนเดียว รู้เรื่องเลย
ตายเกลี้ยง แสดงว่าบาสต้าเอ็กเนี่ยใช้ดีมากเลยใช่ไหมครับพ่อ
ครับดีครับบาสต้าเอ็กเนี่ยเพราะเราฉีดทีเดียวเราเห็นผลเลยตายถึงรากถึงโคนเลยอะ
แล้วอัตราการใช้ล่ะครับพ่อบาสต้าเอ็กใช้อัตรายังไงครับ
ถัง20ลิตรจะใช้ประมาณ150ซีซี
แปลว่าบาสต้าเอ็กนี่ทั้งใช้น้อยแล้วก็ตายดี
ใช่ฮะใช่ใช่
งั้นผมรบกวนให้คุณพ่อ บอกกับเกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้บาสต้าเอ็กหน่อยครับว่า ดียังไง
นะครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับบาสต้าเอ็กเนี่ย ลองหันมาใช้ดูนะครับ จะเห็นนะครับว่าฉีดแล้วตายจริงๆไม่เหมือนกับกลูโฟซิเนตทั่วไปที่ตายแต่ท่อนบนแต่ท่อนล่างไม่ตาย จะต้องมาฉีดซ้ำกันมันถึงจะตายฮะ
นี่ก็คือคำยืนยันจากผู้ใช้บาสต้า เอ็ก ตัวจริงเสียงจริงนะครับ อย่าลืมนะครับบาสต้า เอ็ก ใช้ง่ายตายนานพืชประธานปลอดภัยวันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ส่วนผมจะไปแปลงมะละกอที่ไหนอีกฝากติดตามด้วยนะครับ อ้าวสวัสดีครับพบกับผมน้องตาต้าอีกเช่นเคยวันนี้อยู่ที่แปลงมะละกอจังหวัดชุมพรเดี๋ยวผมจะพามาพูดคุยกับเกษตรกรอีกหนึ่งท่านที่ใช้บาสต้า เอ็ก ในการกำจัดวัชพืชภายในแปลงมะละกอเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้น ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ต้าก็อยู่กับพี่เกษตรกรแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับตอนนี้พี่ปลูกมะละกออยู่ทั้งหมดกี่ต้นครับ
พันกว่าต้นค่ะ
พันกว่าต้น
ค่ะ
โอ้แล้วการปลูกมะละกอพันกว่าต้นเนี่ยครับพี่ วัชพืชที่ขึ้นตามแปลงเราเนี่ยส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ
คือหนึ่งเวลาใส่ปุ๋ยค่ะ วัชพืชจะแย่งไปส่วนหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเดินตรวจในสวนนะคะมันจะทำให้อันตรายต้องระวังงู
แล้วในปกติเนี่ยพี่ทำยังไงครับในการกำจัดวัชพืชในแปลง
เมื่อก่อนพี่จ้างคนมาตัดค่ะมันสิ้นเปลืองค่ะเลยหันมาใช้กลูโฟซิเนตคือกลูโฟซิเนตทั่วไปจะใช้ ระยะในการตายสั้นกว่าแล้วก็ตายไม่เกลี้ยงแต่บาต้าเอ็ก คุมเวลาการตายนานกว่าแล้วก็เกลี้ยงสวนค่ะ
แล้วในเรื่องของอัตราการใช้พี่ใช้บาต้า เอ็ก ที่เท่าไหร่ครับ
พี่ใช้อยู่150 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ
เรียกได้ว่าทั้งใช้น้อยแล้วก็ตายนาน
ค่ะ
รบกวนคุณพี่ฝากไปถึงเกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้บาต้า เอ็ก ในการกำจัดวัชพืชหน่อยครับ
ค่ะบาต้าเอ็กใช้คุมกาหญ้าตายนานกว่าค่ะแล้วก็ตายเกลี้ยงสวนค่ะ
นี่ก็คืออีกหนึ่งเสียงของเกษตรกรผู้ใช้บาต้า เอ็ก ตัวจริงในการกำจัดวัชพืชอย่าลืมนะครับบาต้า เอ็ก ใช้ง่ายตายนานพืชประธานปลอดภัยสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
BASF. We create chemistry.